เขาฉีดให้เฉพาะหมอพยาบาลนะ
อ๋อ สิแม่นแน่นอนแต่ว่าอยู่ทางแขวงนี่ก็บ่ทันเห็นลงมาเทื่อ
อ๋อ
จะได้บ่ได้มาบ่
กำลังเตรียมงานอยู่เพราะว่ารอวัคซีนฉีดแล้วก็จะได้เดินทาง
อ๋อฉีดวัคซีนแล้วสิได้เดินทางมาลาวหวะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยโทรถามข่าว
อ๋อยคิดฮอดเด้อนี่เด้
ก็เลยต้องโทรถามข่าวก่อนว่าเป็นยังไงที่เราเนี่ยได้ฉีดกันหรือยัง
เออ ยัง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  เออ
<laughs> ยังนะ
ยัง
เออเออต้อง
ได้ยินว่าฉีดได้จำนวนหนึ่งอาจจะมันอยู่เวียงจันทน์พุ่นล่ะอยู่ทางสาละวันเฮายังบ่ทันเห็นมี
อ๋อน่าจะอยู่ที่เมืองหลวงนะพวกหมอพยาบาลนะ
เออเออ
อืม
เบิ่งสถานการณ์มัน เรื่องอะไรเด้นี่คิดฮอดแล้วเว้ย
เออ
อ๋อเฮาจะเฮ็ดโซลาร์ฟาร์มอยู่ในหันอีก
ใช่คือเวลาเราไปเนี่ยมัน
เอาพอดีแล้วกลับมาก็บ่อยู่ในเวียงจันทน์ก็ซื้อว่ากับน้องชายข้อยผู้ละเฮ็ดเวียกโซลาร์ฟาร์ม
ถูกต้องถูกต้อง
อยู่กระทรวงพลังงานบ่แร่หั่นน่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ให้เขาหาเบอร์ไว้เลยโลด
ใช่คือเวลาเราไปเนี่ยเราต้องไปให้คุ้มใช่ไหมหนึ่งไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยไปดูงานด้วยใช่ไหม
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
อ่า ที่ลาวนะครับในก็คง ฉีด บางส่วนแล้วนะครับสำหรับบุคลากร ทางการแพทย์ของเขานะครับ แต่ว่าใน แขวงสาละวันนี่ยังนะ โครงการเรามันอยู่ที่แขวงสาละวันนะครับทีมงานเราที่ แขวงสาละวันก็ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ก็ถือว่าน่าจะอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับเพราะว่า เช็คข่าวกับ ทีมงานที่เวียงจันทน์แล้วเขาก็ฉีดให้กับ หมอพยาบาลที่เวียงจันทน์นะครับ คนทั่วไปก็ยังนะ โอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับช่วงนี้โควิด เราเองก็คง น่าจะมี ใช้เร็วๆนี้นะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ